กินยังพี่โจ้
สวัสดีค่ะกับข้าวมื้อเที่ยงนะคะ
เจ้าจะมาเบาใส่คอย
เดี๋ยวห้าแถวเอาไหมลูก
เอาเอาตรงไหนคะ ไปให้ลุงแล้วใช่ป่ะ
สวัสดีครับแม่เฒ่าครับ
นี่นะคะกับข้าว
อ่าใส่เส้นให้พี่นัทหน่อย
ค่ะกับข้าวมื้อเที่ยงคือราดหน้านะคะ
หน้าทะเล
ราดทะเลบอกคะอืม
ผมข่อยได้
ราดหน้าทะเล
นี่ไงเอาของค่อย โอ้ย เอาไปค่อยค่อยให้มันก่อนให้มันก่อน
บ่ให้จ่าเอ็มก่อนเว้าหยอกซื่อๆเป็นโซเฟอร์มันเป็นโซเฟอร์
โอ้โห นี่ โอ้ ย
มันเป็นโชเฟอร์เขาเป็น
น่าอร่อยนะคะ
คอยนั่นคอยนั่นนั่งกินไปทั้งหลังเลย
ราดหน้าทะเลนะคะ
ทำไมต้องมีสองหม้อทำไมไม่ใส่
นะ
ทำไมต้อง
มันแยก
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ดูกันให้ดีๆก่อนนะครับน่าอร่อยจังเลยนะครับ
มันจะ เสียรสชาติใช่ไหม
ดูนะครับ
นาเดียเอ้ย
เราไม่กุ้งอ่ะ
มาเข้าแถวตรงนี้ลูก
ก็คนละตัวอยู่แล้วแหละ ไม่ให้เยอะ
อืม
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
เข้าแถวนะคะ
แล้วก็จะ
สวัสดีค่ะไทยบ้านนอก
ตามน้องตองมาเอาด้านหน้าก่อนนะครับ
เดี๋ยวตักให้ก่อนใจเย็น
นะครับ
โอ้
นี่
ไปเลยพี่น้องโอ้เป็นเสียบเลยพี่น้องเอ้ย
ได้หมดทุกคน
แป๊บหนึ่งครับ
แซบค่ะแซบราดหน้า
ครับนี้ก็ได้หมดทุกคนนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ได้กินนะครับ
เอาเปิดหม้อให้พี่นัทหน่อย
พี่นัทราดหน้าจากที่ไหนครับผม
เออบริษัทดีอาค่ะ
เรีย
ค่ะบริษัทดีอา
บริษัทลีอานะคะ
อ๋อ
ที่มาใหม่นี้เนาะ
ที่มา
เมื่อกี้เนี่ยค่ะ
เมื่อกี้นี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เจ็ดสิบถ้วยนะคะเจ็ดสิบถ้วย
ครับแล้วก็คลิปนี้ก็
เจ็ดสิบถ้วย
ใครก่อน
ราดหน้าทะเลมาจากบริษัทลีอานะคะอ่านาเดียเข้าแถวไปเลยลูก
ครับแล้วก็เจ็ดสิบถ้วยนะครับ ครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เป็นราดหน้าทะเลใช่ไหมครับผม
ว่านาทะเลค่ะ
โอ้นี่
ว่านาทะเล
น่ากินมากเลย
อ่ะใครต่ออ่ะโจอยู่นี่เหรอไปปรุงกับลุงน่ะปรุงตรงลุงอ่ะไปหน้าทะเล ลืมกุ้ง
น้ำปลามาขอมา
กุ้งอยู่ข้างล่างก็กุ้งอยู่ข้างล่าง คนละตัวกุ้งอยู่ข้างล่างใส่ไปแล้ว กุ้งมันตัวใหญ่ พี่แดงอยู่ไหนวะพี่แดง เด็กแป๊บนึงนะให้ผู้ใหญ่ก่อนนะลูกนะแป๊บเดียวลูกแป๊บนึงนะเด็ก พี่แดงพี่แดง
ไปยืนอยู่หั่นนะลูกเดี๋ยวเขาก็ให้
ฮะ
อันนี้วันนี้ลงทานใคร
เอ็มเดอร์เอ็นั่นไงลีอาไง บริษัทลีอา
เซฟสามลิน
ลีอาอะเอ็มมาเดี๋ยวจะให้เด็กแล้วเร็ว
ขอบคุณมากเนี่ยเนี่ยได้แล้วเนี่ย
โฆษณาด้วย
นี่นะคะของลีอานะคะ มีจักถ้วยพี่นัท
บริษัทลีอา เจ็ดสิบถ้วย
เจ็ดสิบถ้วยนะคะ ของบริษัทลีอานะคะ
เจ็ดสิบถ้วย เจ็ดสิบถ้วยเด้อ
ราดหน้าทะเลค่ะ
อ๋อเด็กแม่ผักนี่หว่าเดี๋ยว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 อืม เด็กแม่ผัก อะให้แม่กินแล้วกันนะผักกับลูก
น่ากินมากเลย
ค่ะ
มี
กุ้งยักษ์ด้วย ไม่ใช่กุ้ง
ปลาหมึกเจอยังบ่บ่อิ่มปลาหมึกบ่
ฮะ
ฮะเจอยังบ่อิ่มปลาหมึกบ่
เพราะปลาหมึกนี่แหละ ถึงเอาปลาหมึก อืม เมื่อคืนมันก็มาปลาหมึกอะ่ะ
เมื่อคืนมาตัวใหญ่บ่คะ
มันมาตัวใหญ่
โอ
แต่ฉาบ้มันไปแล้วปลาหมึกอะ
ใส่หม้อแล้วนะ
ใส่หม้อแล้ว
สับๆเลยไหมคะ
สับแม่งเลย ใส่หม้อ
ละเอียดไหมคะ
ฮะเอียด
ยิบไม่มี
ยิบ
ไม่มีชิ้นเลยเนาะ
ไม่มีชิ้นดี
อืมอร่อยมากลูก
เอาไปปรุงเอาเอาดูอะ
อร่อยมาก
เอามาแล้วอะสองคนกับแม่ดาเนาะ
ค่ะ
โอ้อร่อยมาก
เดี๋ยวถ้ามันเหลือแล้วจะขออีกถ้วยหนึ่ง
เนาะ
เดี๋ยวเขากินอิ่ม กินอิ่มแล้วจะไปสพกกตูมแต่ก่อนไปน่ะ พี่เป้จะลงก่อนนะแต่พี่เป้
คนเยอะ
ปรุงเลยลูกปรุงเลย
ขึ้นไปตลอดไหมอะนะคะเดี๋ยวเราวันเนี้ยพี่เป้จะบอกนอกสถานที่
มาดูต่อ
หายหัวหาย
อันนี้ก็ใกล้
เอาใครเอาเอานะคะ
ตอนนี้นะครับใกล้จะหมดทุกคนแล้วนะครับ ที่ได้มารับเรานะครับ
หมดแค่ถ้วยที่นับนะคะ หมดแค่ถ้วยที่นับ
อืมนี่นะคะลุงก็นั่งทานข้าวอยู่นะคะ
สบายแล้ว
ไปเลยไปเลย กินเลย
ตะเกียบ
หน้าร้านเขาไปแล้ว
วิทย์ก็ว่าด้านเหรอวิทย์ก็เรามาใส่
อร่อยไหมลูก
อะอะยายอย่าไปซื้อปลาหมึกแม่งเลย
เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยม
เยี่ยมไหมคะ
พอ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 ได้คนเดียวพี่เป้
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้ถึงคิวก่อนเนาะค่อยกิน คิวเยอะอยู่ คิวยังเยอะอยู่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ